เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีเดินหน้าส่งเสริมปลูกพืชรวมยางสร้างรายได้มอบต้นกล้าพันธุ์มากให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการปลูกพืชรวมยางจำนวน 31,500 ต้น ที่การยางแห่งประเทศไทยสาขาโคกโพจังหวัดปัตตานีนายสุรชัยบุญวันโนผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างเป็นประธานในการส่งมอบต้นกล้าพันธุ์มากให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการปลูกพืชรวมยางเพื่อยกระดับรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางจำนวน 31,500 ต้นโดยนายสุรชัยบุญวันโนกล่าวว่าพืชรวมยางคือพืชเศรษฐกิจที่สามารถปลูกรวมภายในสวนยางได้ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นผลไม้ไม้เศรษฐกิจชนิดต่างๆที่ผ่านมาการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ได้มีการแก้ไขกฎเกณฑ์ให้เกษตรกรสามารถขอรับการสนับสนุนการปลูกแทนในการปลูกยางรวมกับพืชชนิดอื่นหรือไม้เศรษฐกิจชนิดอื่นๆได้ด้วยไม่ใช่ปลูกได้แค่ยางพาราเมื่อในอดีตด้านนายกุศลสุวัฒนกุลผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาโคกโพกล่าวว่า ในส่วนของการคัดเลือกเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการนั้นได้เปิดรับสมัครเกษตรกรชาวสวนยางที่มีความสนใจเข้าร่วมโครงการปลูกพืชรวมยางเพื่อยกระดับรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางซึ่งมีเกษตรกรให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากกว่า180รายเนื้อที่เข้าร่วมโครงการ900รายโดยเกษตรกรจะต้องผ่านการคัดเลือกและจัดทำแผนการผลิตและแผนการตลาดประกอบการร่วมสมัครเข้าร่วมโครงการเมื่อผ่านการพิจารณาแล้วกยท.จะมีการสนับสนุนเฉพาะค่าพันธุ์พืชรวมยางให้แก่เกษตรกรไม่เกินรายละ5รายรายละ 1,400 บาทตามที่จ่ายจริงไม่เกินรายละ 7,000 บาทโดยกยท.เล็งเห็นถึงความไม่แน่นอนของราคายางพาราที่ผันผวนตามความต้องการของตลาดแต่ละช่วงดังนั้นการปลูกพืชรวมยางโดยการเลือกพืชเศรษฐกิจจึงเป็นทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อยกระดับรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางและสร้างความมั่นคงทางอาชีพแก่เกษตรกรชาวสวนยางสร้างเกษตรกรต้นแบบให้เป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรรายอื่นและลดความเหลื่อมล้ำโดยการเพิ่มรายได้เกษตรกรชาวสวนยางวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน